สวัสดีจ้า หนูคือ blackfat เจ้าค่ะ หนูถูกกำหนดให้ออกมาเสนอหน้าเพียงนาทีเดียว หนึ่งนาทีใช่แล้วเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น เพราะนี่คือ blackfat one minute เรื่องที่หนูอยากให้รู้เป็นเรื่องสบายๆ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกความคิด นั่นคือเรื่องศิลปะ หรืออาร์ตในภาษาลาติน ศิลปะถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อมนุษย์ทุกคน ไม่เชื่อก็ลองมองไปรอบๆตัวสิ ไม่ใช่แค่ภาพวาดติดตามผนังเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงโทรศัพท์ ซองขนมเสื้อผ้ารองเท้าโต๊ะเก้าอี้บ้านเรือนตึกอาคาร ถูกสร้างสรรค์ด้วยศิลปะทั้งนั้น เอาล่ะ ถ้าอยากเข้าใจโลกศิลปะให้มากขึ้น ต้องติดตามชมรายการ blackfat one minute ในชุดรู้ ทาง blackfat ที วี รู้กันแล้วนะ